สวัสดีครับ พบกับผมสิภพ Channel ต้นนี้ชื่อว่าบอนสีเพชรพิรุณนะครับ เขาจะมีลักษณะขอบใบไหม้เนื่องจาก เขาโดนแสงมากเกินไปนะครับ ส่วนสาเหตุอื่นที่พบ จะเกิดจากใบที่แก่แล้วกำลังจะทิ้งใบนะครับ รวมถึงการใส่ปุ๋ยเยอะเกินไปก็ทำให้ขอบใบไหม้ได้นะครับ การแก้ปัญหาเบื้องต้นก็ให้ทำการตัดใบทิ้งได้เลยนะครับ ส่วนใบแก่ที่เขาห้อยลงมาแบบนี้ครับ เราก็ตัดทิ้งไปได้เลยครับ ใบใหม่ที่เขาจะงอกออกมาก็จะมีความแข็งแรงและก็สดใสกว่าใบเก่าอยู่เสมอนะครับ ดังนั้นครับไม่ต้องกังวลครับ หลังจากที่เราทำการตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็คอยติดตามดูเขาว่าจะมีอาการเดิมอีกไหมนะครับ
ต้นบอนสีต้นนี้นะครับ เป็นบอนสีเพชรพันล้านนะครับ ที่ผมวางไว้ชั้นบนสุด ของโรงเรือนอบของผมนะครับ จากการที่เอาแสแลนคลุมพรางแสงออกนะครับ ก็จะ สังเกตว่าเขาใบไหม้นะครับ อันนี้คือผมไม่ได้ดูมา 2-3 วันนะครับ พอดีฝนตกหนัก
บางวันก็มีแดดออก บางวันก็ไม่มีแดดนะครับ อีกอย่างผมก็ตั้งใจปล่อยไว้ด้วยแหละครับ ว่าจะมีปัญหาอะไรไหม เพื่อที่จะได้มาแก้ไขให้เพื่อนๆดูกัน และแล้วก็เจอปัญหาจริงๆครับ แต่ก็แก้ได้ไม่ยากนะครับ วิธีนี้จริงๆมันก็ไม่ใช่การแก้ปัญหาโดยตรงอะครับ มันเป็นวิธีการ ตัดปัญหาไปเลยครับ เพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่าก้านน้องบอนสีก้านเนี้ยครับ จะมีความแข็งแรง ตั้งตรงขึ้นมาเลยนะครับ คือเขาเป็นใบล่าสุดนั่นเองครับ ถ้าเพื่อนๆเจอแบบนี้นะครับ ก็ให้ทำการตัดเหนือกาบใบนะครับ ตามที่ผมชี้นิ้วให้ดูเลย แต่ถ้าบางต้นที่เราเห็นว่าเขากำลังแทงใบใหม่ ก็ให้ตัดเหนือจุดนั้นขึ้นไปประมาณ 2-3 เซนนะครับ เพื่อเป็นการป้องกันจะได้ไม่ไปโดนปลายยอดใบของใบใหม่นะครับ ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆง่ายๆนะครับ ตัดเลยนะครับ ไม่ต้องเสียดาย แค่เสียใจเล็กน้อยก็พอครับ ผมล้อเล่นนะครับ ก็เพื่อเป็นการให้เขาได้โฟกัสกับการเกิดใบใหม่นั่นเองครับ
ตัดหมดเลยได้นะครับ ไม่ต้องกลัว ต้นนี้อันนี้ใบเก่าสุดนะ ต้นอื่นก็ตัดได้เลยนะครับ ใบที่เขามีความสีเหลืองนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นภาระแก่ลูกหลานนะครับ สังเกตนะครับ ใบเขาจะสีเหลืองเนื่องจากเขาโดน ความร้อน มากเกินไปนะครับ ทำให้อุณหภูมิข้างในโรงเรือน มีอุณหภูมิสูงครับ ก็เหมือนกับการอบผักนะครับ
แต่เป็นผักที่กินไม่ได้นะครับ
ครับ หลังจากนี้ผมก็จะเอาแสลงคลุมเหมือนเดิมนะครับ เพื่อพรางแสงให้เขาได้รับแสงที่เพียงพอไม่มากเกินไปนะครับ ก็อีกประมาณสักอาทิตย์หนึ่งนะครับ เราก็จะเห็น การแทงยอดขึ้นมาใหม่ ครับ เดี๋ยวผมมาอัปเดตให้ดูนะครับ หลังจากที่เราทำการตัดก้านเขาทิ้งทั้งหมดนะครับ โดยที่เราทำการเว้นช่วงกาบใบครับ นะครับ จะเห็นว่า เขาแทงใบออกมาแล้วครับ เพียงแค่รอเวลานะครับ ให้เขาเติบโตอย่างต่อเนื่อง เขาก็จะกางใบสวยๆให้เรารับชมกันนะครับ ต้นนี้ก็เป็นอีกต้นหนึ่งครับ ที่ผมทำการตัดก้านทั้งหมด นะครับเขาก็งอกดีเลยนะครับ ครับสำหรับ วันนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อย ผมสิภพขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ